สายเชียร์ว่าไงครับสายเชียร์
กับผมจนเครียด กินข้าว
สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ เราจะไปเช็คหลุมหลบภัยแล้วก็ทำบังเกอร์ ซึ่งเป็นของให้ชาวบ้านได้ใช้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินครับซึ่งจะเป็นของ เอ่อส่วนหนึ่งก็ของ ของทัพทำมาแล้วเป็นของอบจนะครับ วันนี้ก็จะไปที่โซนดนอาวแล้วแล้วก็ซื้อ เสาปูนเสาอะไรทำตะหม้อไว้ ทำบังเกอร์ครับไปในชายแดนไทยกัมพูชาเขาพระวิหารนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวไป ดูกันนะผม นี่ก็เป็นถนนใจกลางบ้านโนนอาวครับซ้ายมือที่เห็นนี่ก็เป็นโรงเรียนมัธยมโนนอาวตรงไปก็เป็นโรงพักครับหลังไปก็เป็นเขาพนมดงรัก ซ้ายมือไปน้ำตกภูละออขวามือไปสำโรงเกียรตินะจ๊ะ เป็นโรงเรียนบ้านโนนอาวครับด้านหลังที่ติดวัสดุก่อสร้าง นี่ก็เป็นแนว พื้นที่ตำบลกระสุนตกเหมือนกันนะครับ ก่อนก็เคยทำหลุมหลบภัยไว้ให้มันล้างนะทำเองกับเอกชน
มีเวลาครับคุณเบิร์ม
แนวตำบลกระสุนตกอยู่มีเบิด นี่ก็ล้างครับคือไม่ได้ใช้ก็ปรารถนาไม่ต้องใช้งานเลย ไม่มีใครอยากให้ใช้ แล้วก็มี หม้อหุงข้าวก็ยังนะ แต่วันไหนกระสุนตกก็ต้อง ถากถางพื้นที่ทำนะครับผมมนุษย์หลุมหลบภัย จากเขาก็มากินแกงหน่อไม้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆเติม ชูรสลงไปครับ ใส่หลายแสบหลาย แดกพันครับ งาม ขาดเธอไม่ได้ครับหัวใจสารภาพ ทำด้วยครับบักบวบลูกโดด จัดประลัดบอกครับ ครับ รอสักครู่ ท้ายแล้วครับ ก็ผักอีตูครับ อีตูนี่ก็ของชาวบ้านอีกเหมือนเดิมนะครับ จากชายแดนก็มากินผักเหมือนเดิม ชีวิตเนาะ แต่แมวแมวกินเนื้อนะครับคนกินผัก เสียงโทรศัพท์อะไรมันดังหนักหนาแท้ ใส่ถ้วยเลยครับอืม โอเคครับผมไปกินกัน รักษาสุขภาพนะครับ เพื่อนๆ